อีกหนึ่งเรื่องใหญ่เรื่องร้อนที่ก็ยังตามกันต่อเนื่องนะคะก็คือคดีที่อธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชถูกกล่าวหาว่าเรียกรับเงินจากผู้ใต้บังคับบัญชานะคะวันนี้มีความคืบหน้าจากทางผู้บังคับการป้องกันและปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบนะคะก็ยืนยันว่ายังมั่นใจในพยานหลักฐานที่มีตั้งแต่วันแรกที่เข้าจับกลุ่มคือถ้าจำกันได้เนี่ยทางปปป.เขาก็มีการเรียกให้คนที่มีรายชื่อปรากฏเป็นเป็นที่อยู่ในซองในห้องเนี่ย
ซองเงินน่ะนะอา
เออเออเอามาให้ข้อมูลนะคะแต่ท่านก็บอกว่าเรียกไปเนี่ยก็มีทั้งยังไม่ตอบรับมีทั้งขอเลื่อน
อืม ครับ
แล้วก็มีที่ตอบรับมาเพียงบางส่วนเท่านั้นเองนะคะ
อ๋อทั้งหมด สิบ กว่าคนได้นะ
ที่ที่ที่เรียกไปว่าให้มาให้ข้อมูลแต่ว่าตอนนี้ที่ตอบรับอย่างวันนี้เนี่ย
ครับ อืม ครับ
ที่เห็นข้อมูลว่าตอบรับมีอยู่ประมาณสักสามคน
อืม โอ้โฮ ประมาณ หนึ่ง ใน ห้า เท่านั้นเอง
อย่างวันนี้มีคนเดียวนะจากที่เรียกไปจะมาวันนี้สี่เนี่ยนะคะ
เออ ครับ
หลายคนก็เลยถามทางท่านตำรวจบอกว่าเอ๊ะการที่มีเรียกให้เข้ามาให้ข้อมูลแล้วไม่มาเนี่ยมันจะมีผลต่อรูปคดีไหม
อืม นั่นสิ
ท่านบอกว่าไม่มีไม่ต้องห่วงเพราะยังมั่นใจในหลักฐานอยู่นะคะ
อ้าว เหรอครับ อืม
คือวันนี้เนี่ยทางพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วผู้บังคับการป้องกันปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบหรือปปปเนี่ยท่านบอกว่าตามที่ได้ออกหมายเรียกผู้ที่มีรายชื่อปรากฏบนซองที่พบอยู่ในห้องอธิบดีกรมอุทยานเข้ามาให้ข้อมูลอย่างวันนี้เนี่ยนะคะออกหมายเรียกไปสี่คนตอบรับเข้ามาเพียงคนเดียวนะคะก็คือพยานจากอุทยานแห่งชาติแห่งหนึ่งในจังหวัดปัตตานีวันที่สิบสองเนี่ยออกหมายเรียกไปแปดคนตอบรับเข้ามาให้ข้อมูลหนึ่งคนคือพยานจากเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าพนมดงรักส่วนวันที่สิบสามมกราคมออกหมายเรียกไปเจ็ดคนตอบรับมาหนึ่งคนคือพยานจากจังหวัดเชียงใหม่นอกจากนี้วันที่สิบสามมกราคมจะมีพยานจาก เงินล่อจับจำนวน เก้าหมื่นแปดพัน บาทมาสอบปากคำเพิ่มอีกหนึ่งคน เพียงแต่ว่าอย่างที่เราเห็นนะคะว่าออกหมายเรียกไปหลายคนนะคะแต่ว่าก็มีทั้งเลื่อนมีทั้งที่ยังไม่ตอบรับเนี่ยนะคะ
ครับ อืม
ซึ่งคนที่ขอเลื่อนเข้าให้ข้อมูลเนี่ยทางพนักงานสอบสวนก็จะพิจารณาว่า มีเหตุผลเพียงพอไหมที่ขอเลื่อนไปเนี่ยนะคะและก็อาจจะมีการออกหมายเรียกอีกครั้งและถ้าหากยังไม่เข้ามาให้ข้อมูลทีนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่ก็จะเข้ารวบรวมพยานหลักฐานจากหน่วยงานเองอย่างเช่นตรวจสอบลายนิ้วมือบนซองผู้สื่อข่าวเลยถามว่าดูจากพฤติกรรมแล้วเนี่ยมีใครที่จะหลบหนีไหมและถ้าออกหมายเรียกครั้งแรกยังไม่มาออกหมายเรียกครั้งที่สองยังไม่มาจำเป็นจะต้องไปถึงขนาดออกหมายจับเลยไหม
อ๋อ อืม
ท่านบอกว่าโอ้โหเดี๋ยววันนี้เนี่ยคงจะต้องเป็นการเหมือนขอความร่วมมือก่อนแต่ว่าก็จะต้องดูข้อมูลอะไรทั้งหมดเนี่ยนะคะแล้วก็ยังบอกว่าแม้หลังจากนี้เนี่ยจะยังไม่มีใครเข้ามาให้ข้อมูลเพิ่มเติมก็ไม่มีส่งไม่ส่งผลต่อรูปคดีตอนนี้คืบหน้าไปกว่า
ครับ อืม
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วและยังมั่นใจในพยานหลักฐานที่มีอยู่ค่ะ
ทั้งหมดเนี่ยวันที่วันที่สิบเอ็ดเนี้ยนะครับก็ทำหนังสือเลื่อนกันหรือก็ยังไม่ตอบรับก็มี ก็วันนี้มาแค่ปากเดียวแต่มาช่วงบ่ายนะครับแล้วก็วันที่สิบสองเนี่ย ก็เป็นอ่า พนมดงรักนะครับอุทยานที่ที่เขาเรียกอุบลใช่ไหม
ค่ะ
พนมดงรักใช่ไหมอุบลอีกหนึ่งปาก นะครับแล้วก็วันที่สิบสามเนี่ยก็ตอบรับมาอีกหนึ่งปากนะครับ
คือสิบสี่คนเนี่ยตอบรับมาแค่สองคนเหรอคะ
ครับครับตอนนี้ยังไม่ตอบรับตอบรับมาแค่สามคน
อืม
ตอบรับมาแค่สาม
แล้วที่ขอเลื่อนไปนะคะให้เหตุผลว่า
อ่าตรงนั้นตรงนั้นเนี่ยก็คือติดงานติดราชการอะไรพวกนี้นะครับประมาณนั้น เดี๋ยวดูที่ว่ามันมีเหตุผลเพียงพอหรือเปล่าที่ในการเลื่อนอะไรพวกนี้ถ้าถ้าถ้ามันไม่ทันก็ ก็หรือถ้าเหตุผลไม่พอเดี๋ยวผมก็จะทำหมายเรียกอีกนะครับ
ถ้าเป็นในส่วนของกรณีไม่ตอบรับอะค่ะท่านมีระยะเวลาไหมว่าต้องตอบรับในเวลาเท่าไหร่อย่างไร
ไม่ตอบรับเดี๋ยวผมก็ผมอาจจะเรียกอีกทีหนึ่งนะเรียกอีกทีถ้าไม่มาก็ก็ก็คงจะต้อง ต้องไป ไปไล่ข้อมูลและไล่ข้อมูลจากหน่วยงานแล้วว่าซองตรงนี้มันมาจากตรงไหนอะไรยังไงทำไมอะไรก็ต้องไปตรวจลายพิมพ์นิ้วมือไปตรวจ ดี เอ็น เอ กัน
มีใครที่มีพฤติการว่าอาจจะหลบหนี
เพราะว่ามันยังอยู่ในขั้นตอนวิธีการที่ยังยังสามารถที่จะมาให้การอยู่ได้ผมว่ายังยังไม่น่าจะหลบหนีแต่เพียงแต่ว่า อ่าอาจจะยังยังไม่มั่นใจในพยานหลักฐาน ถ้ามาแล้วจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่าอะไรพวกนี้ก็ก็คงยังสงวนท่าทีไว้อยู่นะครับแต่ก็อยากให้มานะครับอยากให้มาแล้วก็ต้องต้องก็ควรจะมา แต่ไม่ไม่มาไม่มาพนักงานสอบสวนก็ต้องตามอยู่ดี
แล้วถ้าเกิดไม่มาเลยจะส่งผลต่อสำนวนยังไงไหมคะ
ไม่ไม่ส่งผลนะเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมส่งให้ปปชเสร็จปปชก็ ก็ตั้งคณะไต่สวนนะเอาเอาปปปเข้าไปร่วมนะครับ
คือถ้าเกิดไม่มาในชั้นปปปเนี่ยชั้นปปชก็ต้องเรียกทุกคนในสิบสี่คนนั้นมา
คือคือถ้าไม่ให้ความร่วมมือก็ต้องบอกจริงๆนะว่าพนักงานสอบสวนก็ก็ก็ต้องดำเนินการเต็มที่ตามอำนาจนะครับคุณคุณก็เตรียมชี้แจงไว้นะครับ
แปลว่าถ้าเรียกสองครั้งไม่มาอาจจะถึงขั้นออกหมายจับได้ใช่ไหมฮะ
อ่าเดี๋ยวขอตรงนี้ขอรวบรวมพยานหลักฐานก่อนถ้าไม่มาจริงเนี่ยจริงๆพนักงานสอบสวนเนี่ยค่อนข้างมีพยานหลักฐานชัดเจนอยู่ นะครับแต่ยังให้โอกาส ถือว่ายังให้โอกาสนะครับว่า สามารถที่จะให้ถ้อยคำที่เป็นประโยชน์ได้หรือข้อมูลข้อเท็จจริงอะไรได้นะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับไม่ต้องกลัวพนักงานสอบสวนจะไปกลั่นแกล้งอะไรนะครับเราให้ความเป็นธรรมอยู่แล้วมานะครับ